มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีกัน ไพ่ใบแรกที่จับได้ศาลไม้ใบ ที่สองพญานาค ใบ ที่สามองค์ท้าวเวสสุวรรณ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันที่เป็นที่รักทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะทำนายดวงนะคุณผู้ชมนะผมไปทำบุญที่วัดเล่งเนยี่มา ไปทำบุญถวายภัตตาหารนะครับแก่พระภิกษุสงฆ์นะฮะที่ วัดเล่งเนยี่ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับผมขอนำบุญนี้นะครับให้แก่ชาวราศีกันทุกท่านรับไปให้หมดเลยให้ทั้งหมดเลยนะครับขอให้ชาวราศีกันนะครับ ปีนี้แล้วเดือนนี้แล้วนะครับเหมือนฟ้าใหม่เหมือนฟ้าหลังฝนนะครับทำมาหากินราบรื่นนะครับร่ำรวยมีเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครทำงานนะครับบริษัทห้างร้านรัฐวิสาหกิจรับราชการก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าและเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาทุกท่านครับไพ่ใบแรกครับคุณผู้ชมครับศาลไม้ คุณผู้ชมฟังให้ดีเดี๋ยวเอาคนที่ มีศาลพระภูมิอยู่ที่บ้านก่อน ครั้งนี้คุณผู้ชมครับผมว่าหลายท่านและชาว ราศีกันหลายท่านเนี่ยอาจจะลืมทำความสะอาดนะครับอาจจะทำความสะอาดบ้านเรือนเรียบร้อยแล้วครั้งนี้เมื่อคุณฟังคลิปผมแล้วนะครับคุณผู้ชมทำความสะอาดศาลไม้หรือว่าศาลพระภูมิเนี่ยศาลตายายเนี่ยถ้าเรามีอยู่ที่บ้านนะครับเอาสายยงสายยางเลยน้ำยาล้างจานนะครับหรือยาสระผมล้างให้ดีสกอตไบรท์ค่อยๆเช็ดค่อยๆเช็ดอย่าเอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้างนะครับคุณผู้ชมเป็นยาสระผมก็ได้หรือน้ำยาล้างจานก็ได้นึกออกไหมฮะเป็นแฟบก็ได้ครับหรือถ้าใครไม่มีใครไม่สะดวกก็เอาแปรงขัดๆนิดนึงเอาน้ำแล้วก็แปรงขัดๆทำความสะอาดศาลพระภูมิสักครั้งหนึ่งถึงเวลาแล้วที่เจ้าที่เจ้าทางของท่านนะครับผีบ้านผีเรือนของท่านจะนำโชคนำลาภมาให้แล้วถ้าใครปีนี้ยังไม่ทำความสะอาดตี่จูเอียะนะครับชาวราศีกันห้ามพลาดเลยสมมุติว่าตรุษจีนเนี่ยไหว้แล้วแต่ยังไม่ได้มีเวลาทำความสะอาดครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดตี่จู้เอียะสักครั้งหนึ่ง เอาให้สะอาดที่สุดเลยตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับอากงอาม่าที่อยู่ในนั้นหรือแม้แต่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลพระภูมิหรือในตี่จู้นะครับหรือตายายคุณผู้ชมเอามาล้างให้สะอาดเลยแล้วบอกตาจ๊ะยายจ๊ะ เอาโชคเอาลาภมาให้หนูสักนิดนึงนะแหมช่วงนี้นะไม่ค่อยให้โชคเลยนะก็บ่นๆแกหน่อยนะคุณผู้ชมนะเอาลองดูนะผมเคยนะหลายท่านนะมาดูดวงกับผมนะผมบอกไปทำความสะอาดศาลพระภูมิจับไพ่ศาลไม้ได้ทำความสะอาดศาลที่บ้าน คุณผู้ชมเชื่อไหมแล้วผมก็ไปบอกว่าเนี่ยบ่นๆกันเอายายตา ช่วงนี้ไม่ค่อยมีโชคเลยเอาโชคให้หนูหน่อยโอ้โห ถูกกันเป็นล่ำเป็นสันนึกออกไหมฮะของกินผลหมากรากไม้นี่เต็มบ้านอุดมสมบูรณ์กับผมเลยทีเดียวงานนี้ชาวราศีกันอย่าได้พลาดนะครับทำความสะอาดสักนิดนึงและถ้าท่านได้ทำบุญสุนทานก็ยกมือไหว้และบอกท่านสักนิดนึงครับว่าตาจ๊ะยายจ๊ะองค์พระภูมิจ๊ะเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนจ๊ะวันนี้ไปทำบุญมาหน้าที่นี่นะทำบุญที่นั่นมานะหนูเอาบุญมาให้นะดูแลบ้านหนูด้วยนะอย่าให้มีขโมยขโจรนะอย่าให้ไฟไหม้นะเอาโชคเอาลาภมาให้และให้อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความราบรื่นและร่ำรวยจงบังเกิดขึ้นในบ้านของหนู คุณผู้ชมพูดแบบนี้และทำแบบนี้ ใบที่สอง พญานาค ไพ่ใบนี้สำคัญกับชาวราศีกันจริงๆครับ สายยานพญานาคทั้งหลายโปรดฟังทางนี้ แล้วเมื่อคุณผู้ชมทำความสะอาดศาลพระภูมิเสร็จแล้วถ้าใครไม่มีศาลที่บ้านไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมเอาเพียงแค่ว่าคุณผู้ชมจุดธูปสัก16ดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางสักนิดหนึ่งว่าหนูไปทำบุญมาคุ้มครองบ้านหนูหน่อยนะนำโชคนำลาภนำความเป็นสิริมงคลมาให้แก่หนูวันนี้หนูไปทำบุญวัดนี้มาหนูโอนเงินไปที่นั่นมาทำบุญที่นี่มาหนูเอาบุญมาให้คุ้มครองบ้านหนูนะอย่าให้มีขโมยขโจรนะให้แบบสิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นในบ้านของหนูเลยสำหรับคนที่ไม่มีศาลพระภูมิหรือตี่จู้ในบ้านนะครับไพ่ใบต่อไปคือพญานาค เหล่าสายยานพญานาคเมื่อกี้เลยต้องกลับมาวกพูดเรื่องศาลไม้อีกครั้ง เหมือนองค์พญานาคท่านเตือนว่าดูแลเจ้าที่เจ้าทางสักนิดหนึ่ง บ้านใครเหมือนกันครับเช่นเดียวกันครับนับถือองค์พญานาคคุณผู้ชมทำความสะอาดองค์พญานาคที่บ้านของคุณผู้ชมสักครั้งครับแล้วครั้งนี้ไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับจูงมือคุณพ่อคุณแม่จูงมือสามีจูงมือภรรยาจูงมือคุณลูกทำบุญที่วัดใกล้บ้านสักครั้งหนึ่งใครอยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะเดินทางได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เขามี ทำโบสถ์ทำวิหารอะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา คนที่อยู่ต่างประเทศก็โอนเงินทำบุญสักนิดหนึ่งแต่ครั้งนี้ผมขอนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับทำบุญนะฮะหรือโอนเงินทำบุญเท่าอายุสักครั้งหนึ่งเมื่อองค์พญานาคมาแล้วก็ทำบุญเยอะๆหน่อยปกติไพ่รัตนะก็ให้ทำบุญแค่5 บาท10 บาทนึกออกไหมฮะครั้งนี้ก็ทำตามอายุเลยหรือถ้าใครฟังไพ่ของผมอยู่นะครับแล้วมีโอกาสที่จะไปวัดเห็นตู้สังฆทานตู้ชำระหนี้สงฆ์นู่นนี่นั่นอยากจะหยอดเท่าอายุก็หยอดได้ และสายยานพญานาคมาแล้วเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวงใบที่สองก็เจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวงเช่นเดียวกัน องค์ท้าวเวสสุวรรณ คุณผู้ชมอยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับ เดินทางไป วัดสุทัศน์สักครั้งหนึ่งกราบองค์พระปฏิมาที่นั่นหน่อย นึกออกไหมฮะแล้วไหว้ท้าวเวสสุวรรณสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ การทำบุญนะฮะอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคก็ดีหรือแม้แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ดีเหล่าเทพเทวาทั้งสององค์นี้มักจะประดิษฐานอยู่ในวัด ใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาวัดสุทัศน์ไม่เป็นไร คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับแต่ถ้าใครสะดวกเดินทางครั้งนี้ทำบุญที่วัดด้วยที่วัดสุทัศน์ด้วยและกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณบอกให้ท่านเปิดประตูมหาสมบัติแก่ข้าพเจ้า ทำเท่านี้ทำเพียงง่ายๆชาวราศีกันไพ่รัตนะเดือนนี้เหมือนเรือธงของเราใครมีโอกาสไปทำบุญไปใครไม่มีโอกาสไม่มีสตุ้งสตังไม่เป็นไรสวดมนต์ตามกำลังวันวันอาทิตย์กี่จบวันจันทร์กี่จบนั่งสมาธิสักนิดหนึ่ง นึกออกไหมครับคุณผู้ชมทำแค่สองอย่างนี้เช้ามาสวดมนต์ซะหน่อยเป็นบทพระคาถาท้าวเวสสุวรรณก็ได้เอาตามกำลังวันของเราเนี่ยแหละพอตกกลางคืนก็สวดอีกสักตามกำลังวันหน่อยก่อนนอน ตั้งจิตให้เป็นสมาธิคุณผู้ชมเชื่อไหมครับอภินิหารแห่งการสวดมนต์เนี่ยทำให้คนเนี่ยจากไม่มีอะไรเลยนะครับหันหน้าไปทางซ้ายจะไปกู้เงินใครก็กู้ไม่ได้ ครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดทำตามที่ผมบอก แล้วคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังเลยทำง่ายๆไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้คุณแม่สำเภาทองนะท่านก็บอกผมนะท่านสั่งน้ำมันนวดนะตาอาเจกเนี่ยหรือหมอหัวโตเนี่ยไป6 ขวดนะเวลาแกทำบุญนะแกก็เดินขึ้นบนไดไปทำบุญไอ้บนศาลานะแกก็เล่าให้ผมฟังนะอาจารย์เนี่ยแหมฉันใช้น้ำมันแกนะฉันเนี่ยเดินป๋อเลย <laughs> ผมนึกในใจเฮ้ยแกเอาใจกูวะ แกพูดนะผมกับคุณแม่สำเภาทองนี่ก็จะสนิทกันนะแกชอบโทรมาคุยกับผมแกชอบดูดวงบางคนชอบดูดวง แกก็ดูมาเยอะนะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณแม่ผมมีน้ำมันเนี่ยเขาทำน้ำมันเนี่ยคุณแม่ไปช่วยอุดหนุนเขาบอกเออฉันเห็นแกแล้วแหละฉันก็จะถามแกอยู่พอดีว่าเฮ้ยแกเอาน้ำมันมาขายแล้วแกส่งให้ฉันหน่อยคุณผู้ชมนะมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะใต้คอนเทนต์เนี่ยใต้เนี่ยนะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยแล้วเข้าไปสั่งไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee เดี๋ยวนี้เขาก็มีนะคุณผู้ชมเข้าไปกดนะหรือคุณผู้ชมจะเข้าไปกดไปสั่งในไลน์นะผมปักไว้ใต้ข้างล่างและทีนี้ง่ายแล้วนะคุณผู้ชมนะลองเลื่อนดูนะผมปักหมุดไว้บนสุดเลยไพ่ต่อไปครับไพ่แห่งการทำบุญ ใบแรกครับทำบุญเข็มด้ายมีดโกนใบที่2เติมน้ำมันตะเกียง ใบที่3ทำบุญตักบาตรโอ้โห แม่โว้ยชาวราศีกันไพ่ใบแรกก็ทำบุญเข็มด้ายมีดโกนแล้วครับคุณผู้ชมความหมายของเข็มหมายถึงปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมด้ายหมายถึงสิ่งที่คุณผู้ชมหรือสิ่งที่ชาวราศีกันปรารถนาก็จะได้สมใจนึกบางลำพูมีดโกนหมายถึงอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา จะได้โดนตัดทิ้งออกไปทั้งหมดใบที่2เติมน้ำมันตะเกียงครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีผมบอกความลับนิดหนึ่ง การเติมน้ำมันตะเกียงในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมลองดูให้ดีนะครับสมมุติว่าน้ำมันตะเกียงที่คุณผู้ชมกำลังจะเติมอยู่แล้วไม่มีไฟ คุณผู้ชมอย่าเติม สมมุติว่าวัดใกล้บ้านเนี่ยไฟไม่ติดเลยคุณผู้ชมเรียกเจ้าหน้าที่สักนิดหนึ่งให้เขามาจุดไฟตรงนั้นให้หน่อยแล้วคุณผู้ชมค่อยเติมน้ำมันตะเกียงลงไป อธิษฐานตามที่ผมบอกเลยชีวิตของข้าพเจ้ามันติดขัดซะเหลือเกินขอให้การเติมน้ำมันตะเกียงครั้งนี้เหมือนเชื้อไฟ ให้เผาผลาญสิ่งอัปมงคลทั้งหลายของข้าพเจ้าให้ออกไปและให้มีความลื่นไหลทางด้านการเงินการทองมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้าทำเพียงเท่านี้ครับชาวราศีกันใบที่3ทำบุญตักบาตร ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ชาวราศีกันฟังให้ดี ไพ่ทำบุญตักบาตรครั้งนี้ผมอยากให้ชาวราศีกันทำบุญสัก7วัน อย่างน้อย3วัน น้อยที่สุดสักวันหนึ่ง ใครไม่มีโอกาสหรือใครไม่สามารถตื่นเช้าได้สัก10โมงไปถวายเพลหน่อย แต่ครั้งนี้อยากให้เป็นนมถั่วเหลือง ปราศจากซึ่งเนื้อสัตว์ทั้งหมดไม่มีการเบียดเบียนเกิดขึ้นเลย ฟังให้ดีนะครับ ปราศจากเนื้อสัตว์ทั้งหมด นึกออกไหมฮะ เอาเป็นนมถั่วเหลืองง่ายๆถวายพระทุกวันสัก7วัน อุทิศบุญอุทิศกุศลนี้ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนเจ้าที่เจ้าทางสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญนี้เมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆทำเพียงเท่านี้ทำง่ายๆแต่ขอให้ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ จงตั้งใจทำบางทีอุปสรรคขวากหนามมันเกิดขึ้นเยอะนะครับแต่ขอให้ทำและขอให้เชื่อมั่นในบุญอย่าไปตั้งคำถามหรืออย่างตั้งข้อสงสัยว่าโอ้ยทำทุกวันไม่สำเร็จไม่สำเร็จอย่าไปพูดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตามปากให้พูดว่าฉันทำบุญบ่อยฉันสวดมนต์บ่อยฉันนั่งสมาธิบ่อยจะทำให้ฉันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยในฉับพลันทันตา ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีกันที่เป็นที่รักทุกท่านผมอยากให้ชาวราศีกันพิมพ์คำว่าราศีกัน ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้ชาวราศีกันทุกท่านครับ คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าแล้วคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะหรือน้ำมันนวดจีนเขาจะเรียกว่าน้ำมันนวดอาแปะน้ำมันนวดอาเจกอ่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมนึกอยู่ในใจเนี่ยประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะโอ้ยเราตื่นมาแล้วเราปวดหลังอ่ะเราจะทำ จะหาไอ้ยาเนี่ยไอ้น้ำมันนวดตาอาแปะตาอาเจกเนี่ยเขาไม่มีขายแล้วอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะมันจะไปหาที่ไหนวะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ย โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าใครอายุเยอะๆนะครับสัก40 50 60อ่ะ และเคยได้ยินไอ้น้ำมันนวดตัวเนี้ยนั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตได้กลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมอย่าได้พลาดนะครับผมแนะนำเลยและเรามีตะกร้าไว้แล้วคุณผู้ชมถ้าใครไม่สะดวกเรื่องการโอนเงินเก็บเงินปลายทางนะครับคุณผู้ชมครับนะครับลองใช้ดูนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วมันเมื่อยไปวัดวาอารามขึ้นบนไดสูงๆอะไรเงี้ยมันปวดขาพกติดตัวไว้นะครับผมบอกเลยว่า น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือน้ำมันนวดตาอาแปะเนี่ยวันนี้ กลับมาแล้วเอาไปถวายพระก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะอำนาจอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปลิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของเป็นคนชอบทำบุญจริงๆนะฮะแล้วก็ท่านมาฟังไพ่รัตนะก็ให้การสนับสนุนเรานะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้อย่าพลาดปีใหม่แล้วให้เป็นของขวัญกับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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